สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver กับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม กลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปนานเกือบ 2 เดือนเนี่ยสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ วันนี้เราก็กลับมากับคู่เดิมนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนปารีสแซงต์แชร์แมง ก็ล่าสุดที่ทำก็คือทำคู่นี้กันแหละครับนะฮะแล้วก็กลับมาทำอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่คิดถึงรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะหลังจากเสพพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเกือบ 2 เดือนกว่าๆนั่นเองครับใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ก็จัดมาให้เลยสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้นะครับอีกคู่หนึ่งที่เราจะเล็งที่จะทำนั่นก็คือทางด้านลิเวอร์พูลกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับผมแต่วันนี้ครับจัดมาเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงอีกหนึ่งครั้งนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งวันนี้รับรองว่าดูเดือดเลือดเลือดพล่าน นะครับทั้งสองทีมนี้นะฮะ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็เจอกันมาแล้วในเกมแรกครับปารีสแพ้คาบ้านไป 2-1 วันนี้ปารีสต้องมาเอาคืนแน่นอนครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ทั้งสองทีมนี้ก็อยู่ในกลุ่ม H นะครับสำหรับกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเป็นกลุ่มที่บอกเลยว่าไลซิกและทีมอีกทีมหนึ่งและปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะโอ้น่าจะประมาณนี้แหละครับแต่แมนยูนี่บอกเลยว่ารายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาโหดมากๆเลยนะโอ้บอกเลยว่าดูเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกับ line up แน่นอนครับ แมนยูในเกมล่าสุดก็ไปชนะทางด้านอีสตันบูลบีบีมา ชนะ4-1นะครับผมไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้แต่ก็ถล่มทางอีสตันบูลแบบโอ้ย แทบจะใจขาดตายเลยครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็พลิกเอาชนะเฉือนเอาชนะอาเบียไลซิกนั่นเองครับทีมของ อดีตทีมของทีโมแวนเนอร์นะขวัญใจของผมเองนะครับผม ภาคมาขนาดนี้บอกมาขนาดนี้ถ้าไม่รู้ว่าผมเชียร์ทีมอะไรนี่ก็บอกเลยนะไปเอาลิ้นแตะจมูกดีกว่าครับ เกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีแดง แล้วส่วนปารีสมาในชุดสีขาวสะอาด เชียวเอ็มบัปเป้ดักได้เวลติมาที่อินคาดี้ครับ อินคาดี้คืนที่กาน่าเกส กาน่านี่ก็กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะมาเยือนในฐานะคู่แข่งอีกแล้วครับหลังจากที่เขาเคยอยู่กับเอฟเวอร์ตันนะครับก็เจอกับแมนยูมากครั้งนะฮะแต่ดูลูกนี้ก่อนครับผม พยายามปารีสพยายามที่จะเปิดก็ยังติดลูกชอวันนี้ลูกชอสตาร์ทเป็นตัวจริงของอเลสเตเลสนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ของปารีส กาน่ายกมาลูกนี้เข้ามือดีเคอาร์ง่ายๆเลยครับ ไม่ยากไปสำหรับทางด้านดาวิดดีเคอาร์ มาเซียมองให้กับบรูโน่มาที่เฟร็ด เฟร็ดมาที่บรูโน่ครับ และดู จังหวะแม็กโทมิเน่ให้กับมาตาสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนทางด้าน เมสันกรีนวูดครับวาบิซาก้าเปิดยัดเลยครับติดคิมเทมเบ้และเหมือนจะโดนอารอนวาบิซาก้าออกด้วยครับ ได้ลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู เคลเลอร์นาวาสเปิดขึ้นหน้ามา เอ็มปาเป้มงคืนที่กาน่ามาที่เวลติ ให้ที่กาน่าครับกาน่าเกส ขึ้นหลังมาที่มาคินยอสคือที่กาน่าชิปให้กับเวลติ มองหา แล้วก็จะพาบอลไปให้กาน่ามาที่อินคาดี้ครับ อินคาดี้ตบกลับให้ที่กาน่ามาที่ดิมาเรีย ให้กับกาน่าเก คืนที่ดิมาเรียเข้าซ้ายดิมาเรียจะล็อกไปเองหรือเปล่าดิมาเรียไปครับดิมาเรียหักให้กับกาน่าและยิงด้วยซ้ายติดเซฟเดเคอา โอ้โห super save หนแรกและเซฟลูกยากครับลูกนี้กาน่าเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งบอลทะลุขาดแต่ได้ลินเลิฟมาแต่เดเคอาพุ่งไปปัดได้ทันครับผม โอ้ไม่เจ้า ทำได้ยังไงครับดาวิดเดเคอาลูกนี้ครับ แต่ปารีสก็เตือนแมนยูแล้วและคนเตะมุมก็คือเนม่าคอสมาติดลินเดเลิฟ แต่สุดท้ายเป็นทางด้านแมนยูจะได้สวนหรือเปล่ามาต้าให้กับทางด้านแม็กโทมิเน่ จะเปิดเองก็ไม่ผ่านมาคินยอสก็มีอาการบาดเจ็บด้วยครับสุดไปแต่ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อเนม่าไม่เตะบอลออกเนม่าหาช่องแล้วให้กับคุซาวะยิงยัดเลยครับมาแม็กควายมาที่มาต้าก็ไม่เตะออกเหมือนกันครับจังหวะสวนกลับของแมนยูมาที่ สุดท้ายผู้ตัดสินเห็นใจครับเจ็บหนักแล้วครับสกอตแม็กโทมิเน่ลูกนี้ครับ โอ้โหเกมมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อนก็ไม่เตะให้สักทีครับฝั่งตรงข้ามก็ไม่เตะสักทีครับ ปล่อยให้สกอตแม็กโทมิเน่ร้องโอดครวญอยู่ในสนามตั้งนานครับ โอ้โหเป็นมาคินยอนก็ที่เข้าไปแซะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเลยครับผม แล้วก็เปลี่ยนเนมย่ามาติชลงมาแทนครับ โอ้ต้องเสียโควต้าเปลี่ยนตัวผู้เล่นตั้งแต่นาทีที่17ยังไม่ถึง20นาทีแรกของเกมด้วยซ้ำไป
Not problematic for the keeper.
แล้วดูเลนิลอฟ โอ้ยกเปลี่ยนแกนมาที่แรชฟอร์ดครับ แรชฟอร์ดเอาบอลลง มาลูกชอให้กับทางด้านบรูโน่มาที่ลูกชอครับ ชอมองหาให้มาที่บรูโน่เฟส มาที่บรูโน่มาที่แรชฟอร์ดครับ มาติช ชิปไฮมาซิยาวยิงติดเซฟแต่ว่าก็ล้ำหน้าอีกเลยครับผมแม่ อันโตนี่มาซิยาวนี่ผู้เล่นน่ะ ของปารีสนี่ แทบจะนึกไม่ถึงว่ามาติดจะชิปให้กับมาซิยาวครับ โอ้โหแต่ว่าต้องชมครับทางด้านคิมเทมเบ้นี่ถือว่าเช็คลายล้ำหน้าตัวเองนี่ดีครับ เซนเตอร์แบ็กคนสำคัญเลย ก็มายืนคู่กับมาคินยอสนะครับตั้งแต่เตียโกซิลบา หมดสัญญาแล้วก็มาอยู่กับเชลซีนะครับ ทำให้คิมเทมเบ้ก็ได้รับโอกาส มากมาย เวลติ ให้มาที่เนม่าเอ็มบัปเป้ครับขออภัย เวลติ อินคาดี เวลติคืนอินคาดีฮะ เวลติให้อินคาดีชิงกัน 1-2 แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับมา 1 2 3 4 5 มา ชิงกัน 1 2 3 4 ครับ 5 6 7 8 นะครับชิงแบบ 1 2 3 4 5 นะครับผมแม่ เติมเอาเองนะเติมกันเอาเองนะ 1 2 3 4 5 นี่ชิงกัน 1-2 ครับแล้วก็ยิงเข้าเสาไกลครับเรียบร้อยดีกาก็ไม่สามารถช่วยได้แล้วแหละครับจังหวะนี้ ยิงมาแบบพุ่งพุ่งบอลเลียดเลียด DKR ได้แค่นั่ง เซฟด้วยแต่ไม่ได้พุ่งครับนั่งเซฟเฉยๆบอลมันแรงจริงๆครับแรงและเร็ว โอ้โห มาโรอินคาดี้ครับเปิดประตูให้กับทางด้านปารีสนำแมนเชสเตอร์1-0ครับ
Paris Saint-Germain goal, number 9, Mauro Icardi.
มาครับลูกชอ ให้กับเฟส มาซิยาว มาที่มาตา มาซิยาว อันโตนี่มาซิยาวม้วนหาเพื่อนครับมาซิยาวยกให้กับทางด้านมาติช เนมันยามาติช ไปมาที่มาตาครับขวามาแล้วแต่มาแล้วครับทางด้านวาบิซาก้าไม่ล้ำด้วยวาบิซาก้าคืนรอจังหวะวาบิซาก้ารอเพื่อนอารอนวาบิซาก้าต้องคืนมาติดครับ ตั้งกันใหม่ตรงกลางเฟสมาที่มาซิยาวคืนที่เฟส เฟสเจอปั๊มโดยกาน่าครับแล้วสวนกลับแล้วเอ็มบัปเป้ขอเอ็มบัปเป้เห็นเนม่าเอ็มบัปเป้ทำไงเอ็มบัปเป้มาที่คุสวะ คุสวะยกให้กับเนม่าลูกนี้เป็นเอ็มบัปเป้หรือเปล่าที่เปิดแรงเกินไปหรือเปล่านี่เนม่าบอกโอ้โหแรงจริงๆครับ ดูจังหวะอีกครั้งครับมาโรอินคาดี้ยิงทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง1-0ครับจังหวะนี้เฉียบขาดจริงๆก็ยิงเข้าเสาไกลเดียก็ไม่สามารถช่วยเซฟได้แล้วล่ะครับ บรูโน่ ฟาร์นันด์สมาที่เฟสยกให้มาที่แรชฟอร์ดเอาบอลลงที่สวนครับแรชฟอร์ด ลูกชอพยายามวิ่งเข้าในมา ซ้ายมีแรชฟอร์ดล้ำไม่ล้ำล้ำหน้าครับมา สงสัยไม่ได้เช็คลายล้ำหน้าให้กับตัวเองครับแรชฟอร์ด เต็มเต็มเลยครับขาซ้ายครับที่ยื่นออกไปคิมเทมเบ้ ก็คือทั้งเนื้อทั้งตัวแหละครับ เปิดยกมาลูกนี้ คืนหลังมาเซตกันที่ฟลอเรนซี่ กาน่ายกให้กับเวลติ พลิกแล้วมา เอ็มบัปเป้กระชากเอ็มบัปเป้ให้ที่เนม่าคืนหลังมาที่คุสวะ ไปที่เวลติ อินคาดี้ให้มาเอ็มบัปเป้จะหักแต่ยังติดผู้เล่นของแมนยูแล้วชิงมาถึงอินคาดี้ครับ เวลติ กาน่าเกให้มาแต่เฟสดักและสวนกลับของยูไนเต็ดแล้วครับมาซิยาวมีบรูโน่มา มาซิยาว จากกระชากหรือเปล่ามาซิยาวไขว้มาให้กับบรูโน่มาที่เฟสทำไงเฟสช้าเกินไปครับเจอมาคิยอสจิ้มทำลายจังหวะไปและสวนกลับของปารีสอีกแล้วสายมีทางด้านเนม่าเอ็มบัปเป้ยกให้กับเนม่าบอลลงเนม่าใช้หลังพิงแล้วคืนที่เอ็มบัปเป้คืนหลังมาที่เวลติ ให้มาที่อินคาดี้มาที่กาน่าเข้าขวากาน่าลูกนี้เข้าซ้ายแล้วก็ยิงครับ มาติชมงนุนขึ้นหน้ามาผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาครับตอนนี้ทั้งสองทีมนี่ก็บอกเลยนะว่าแมนยูนี่พยายามที่จะเอาลูกตีเสมอมาให้ได้ในครึ่งแรกครับก่อนจบครึ่งแรกแต่สุดท้ายยังทำอะไรไม่ได้ครับแมนยูแต่ปารีสก็ขึ้นนำโดยมาโรอินคาดี้คนนี้นี่เองครับ จากการทำชิ่ง 1 2 3 4 5 นะครับผมไปติดตามครึ่งหลังกันดีกว่าครับอะไรก็ได้ที่เป็นนักเตะก่อน ไม่วอโอ้โหมาว่ะประตูบานหลังมา เยอรมันอุ้ย L ใครวะ โอ้เบิกไว อุ้ยเบิกไว ใครสนใจอยากเป็นสปอนเซอร์ช่องเราอย่าลืมติดต่อมานะครับ เกมเริ่มครับผมแมนเชสเตอร์แต่ตามหลังปารีสอยู่1-0นะครับ จากคนทำประตูอินคาดี้ แมนยูถือว่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ผลงานดีครับ ก็คิดดูครับไปชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ที่บ้านของปารีสครับ แต่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มา6-1ครับว้า กาน่ามองหาแล้วให้กับอินคาดี้มาที่เวลติ มาโอ้โหเจอปั๊มเข้าหนักแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วสวนกลับของแมนยูทำเร็วหรือเปล่าลูกชอ มองหาเพื่อนข้างหน้ามีใครมีมาซิยาวชอกระชากไปเองดีกว่าชอริมเส้นฝั่งซ้ายครับชอ เลี้ยงขนานเส้นมาเจอ เฟสและจ่ายมาที่เฟส มองหาแล้วเฟสจ่ายเล่นสั้นกับมาติช เล่นกับมาต้า ให้กับมาซิยาวพามไม่ใช่ครับวาบิซาก้าล็อกแล้ววาบิซาก้ารอเปิดมาต้าเปิดโค้งมารัชฟอร์ดมา ถือว่ายิงดีครับแต่ว่าคุมทิศทางบอลไม่ได้เท่านั้นเองครับ บอลมันเกือบจะมุดเข้าเสาแรกครับมารัชฟอร์ดถึงกับเซ็งครับต้องชมมาต้านี่คาร์ดแกดีจริงๆนะ ยกมันได้ยังไงครับจังหวะแบบเมื่อกี้ครับ กาน่ามาที่เวลติยกมาฝั่งขวาบ้างดีมาเรียบอลลงนี่สวยครับไมเคิลดีมาเรียฟอเรซี่ยกให้กับดีมาเรียเอาบอลลงแล้วเปิดเร็วและยิงเรียบร้อยครับแม่2-0ครับจากคนทำประตูเน มา โอ้โห ยกมาจังหวะแรกสวยแล้วก็จับจังหวะนี้เปิดเข้ากลางมาครับแม่ลินดิเลิฟแม็กควายไปไหนครับต้องดูจังหวะแฮร์รี่แม็กควายครับโอ้โดนชนหรือเปล่าหรือว่าหม่งว่าวครับให้หม่งวืดครับผม โอ้โห ต้องดู VAR หรือไม่มี VR มันไม่น่าจะมี VAR นะครับน่าจะหม่งวืดแหละครับผม โอ้เนย์ม่าได้โชว์สเต็ปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับจะเอาคืนได้หรือเปล่าครับปารีสในเกมวันนี้ ขึ้นนำห่างไป2ลูกครับแมนยูต้องการ1ประตูก่อนนะจุดนี้ครับเพื่อที่จะเปลี่ยนกระแสเกมให้มากลับเป็นอยู่ของฝั่งยูไนเต็ดให้ได้ครับ
Paris Saint-Germain goal, number 10, Neymar.
เฟร็ดมาที่บรูโน่ ไฟแนนซ์ บรูโน่มาซิยาวหรือเปล่ายังครับบรูโน่ให้กับทางด้านแรชฟอร์ด เอาบอลลงสวยครับแรชฟอร์ดคือหลังมาที่รุกชอ มองหาชอให้มาที่ มาซิยาวบรูโน่ ไฟแนนซ์ ชิปให้กับมาติช เข้ามือเคเรนาวาสนะครับ ต้องดูโซชาครับว่าจะทำไงดีในเกมวันนี้ครับว่าจะ หยุดความร้อนแรงของปารีสได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าสกอตแม็กโทมินีก็เจ็บช่วงต้นครึ่งแรกครับยังไม่ถึง 20 นาทีสกอตแม็กโทมินีถึงก็นอนกับพื้นแล้วดูเนม่าลูกนี้ก็เนม่าแหวกไปเองแล้วยิงยัดเลยฮะ อาจจะเป็นอะไรครับ ฟาวแบบนี้น่าจะจุดโทษแล้วนะครับ เลนิเลิฟไปทำอะไรทางด้านเนม่าเหรอครับ โอ้โห ไม่มีอะไรนะครับจังหวะนี้เนม่าก็ได้ยิงด้วยแต่ว่าฟาวได้ไงครับ ลินเดเลิฟถึงกับมองผู้ตัดสินแล้ว งงกันเลยทีเดียวแล้วเป็นจุดโทษของทางด้านปารีสครับโอ้โหความเป็นธรรมอยู่ไหนครับ โอ้โหต้องยุติความเป็นธรรมอันจอมปลอมครับโอ้โหลูกนี้ก็ยิงเรียบร้อยครับเนม่า โอ้มีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกในวันนี้ด้วยครับโอ้ลินเดเลิฟถึงกับเซ็งเลยครับเจ้าตัวนี้ทำอะไรครับเอาการเป่าได้ไงครับลูกนี้ มันไม่สมควรที่เป็นจุดโทษด้วยซ้ำไปครับ โอ้โห แล้วดูเนม่าก็เยือกเย็นในการยิงจุดโทษจริงๆครับหลอกหน้าเท้าแล้วก็แปไปฝั่งซ้ายมือของตัวเองครับ PKR ก็ถือว่าพุ่งผิดทางแหละครับผม โอ้แต่มันไม่น่าจะเป็นจุดโทษด้วยซ้ำไปครับ คือเนม่าวิ่งมา ชนมาปั๊มกับทางด้านลินเดเลฟและลินเดเลฟยังไม่ทันได้แย่ขาอะไรเลยฮะ
Goal for Paris Saint-Germain.
โอ้โห
Number 10, Neymar.
ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริงครับผม โอ้ไปฟังกันได้ครับไทยทศมิตรนะฮะ โอ้โห ขนาดในเกมยังไม่มีความยุติธรรมเลยครับ นับภาษาอะไรกับชีวิตเราพาม แล้วดูเปิดลูกนี้แรชฟอร์ด มาคัชแรชฟอร์ด ให้มาที่บรูโน่ไฟแนนซ์ ลูกชอ เจอปั๊มไปแล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนเกมหรือ
Substitution for Manchester United
เปล่าครับ
coming off the pitch,
เป็นฝั่งยูไนเต็ดครับที่เปลี่ยนเกมมาเฟสออกแล้วเอาป็อกบาลงมาแทนครับ
number 17, Fred. Coming onto the pitch,
เวลาติได้พักแล้วก็ส่ง
number 6,
ทางด้าน
Paul Pogba.
จูเลียนดัสเกอร์ลงมานะครับ
Substitution for Paris Saint-Germain, Coming off the pitch,
ขยับตัวผู้เล่นนะครับแมนยู
number 6,
แต่อาจจะช้าเกินไปหรือเปล่าครับ
Marco Verratti. Coming onto the pitch, number 23,
โอ้รัชฟอร์ดดักไป
Julian Draxler.
รัชฟอร์ด เหลือแค่เปิดเท่านั้นครับรัชฟอร์ดให้มาที่มาซิยามาที่ป๊อกบาปั่นโค้งหรือว่าแม่ช้าเกินไปแล้วครับป๊อกบา เกอร์นาวาสโยนยาวขึ้นหน้ามาเวลติมงให้กับ ดิมาเรียเล่นกับเวลติชิ่ง 1-2 ดิมาเรียเห็นขวาขอให้มาที่เวลติ เวลติมาที่เอ็มบัปเป้ เห็นปั๊บเป้หาและจ่ายมาไม่ทะลุครับแล้วก็ไปดักได้จากชอและอินคาดี้แม่ โอ้อินคาดี้นี่ก็ชิ่งกับทางด้านอะ เฟลติ อ๋อเป็นอินคาดี้ชิ่งกับดิมาเรียครับ เนม่าให้กับทางด้าน อินคาดี้ชิปมาแล้วปาดมาเรียบร้อยครับมาอ้าว ล้ำหน้าทางด้านอินคาดี้ครับหรือว่าแฮนด์บอลครับ เอาล่ะครับผมวันนี้ มันชักแปลกๆครับกรรมการชุดนี้ครับ โหต้อง เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแมนยูเลยนะครับในเกมวันนี้อ๋อน่าจะเป็นการแฮนด์บอลของอิคาดี้ครับ โอ้โห ปาเลเดสน่าจะลงมาแล้วครับแล้วก็ดักสเกอร์ ก็เปลี่ยนแดนกลาง2คนครับ อีกคนหนึ่งเป็นปีกของปารีส มาติชให้มาโอ้โหไม่หลุดครับมาซิยาวกุสวายกมาบล็อกบาร์ดักได้ โควต้าแมนยูน่าจะเหลืออีก1คนเลยครับเมสันกิวูจะมาหรือเปล่าและดูบูโน่จ่ายไม่ถึงมาซิยาวครับ โอ้โห คือเห็นได้เลยว่านักเตะแมนยูหมดแล้วจริงๆครับ จ่ายนี่ติดติดขัดขัดโอ้โหแล้วก็โล่งเป็นทุ่งครับดีมาเรียมาอีกแล้วครับดีมาเรีย เดียงดีมีปาเรเดสและอินคาดี้เปิดมาแม่มงคืนมาก่อนบาบิสาก้าไอเดียดีครับ เดคาเปิดขึ้นหน้ามาแล้วมงมาบรูโน่แฟนันส์บรูโน่มาที่มาติชเนมยามาเป็นแม็กควายครับขออภัยอู้ดันสูงมากครับแม็กควาย ปาราเดสดักได้คุสว่ามา ดักสเกอร์ พื้นที่คิมเพมเบ้ คุซาวะ โอ้กระชากไปแล้วคุซาวะกระชากไปแล้วคุซาวะเหลือแค่เปิดครับคุซาวะไหลมาให้ดักสเลอร์ ยึกอยู่แล้วม้วนสวยครับดักเลอร์และจ่ายมาลูกนี้เอ็มปัปเป้ล้มแล้วผู้ตัดสินไม่เป่าครับแม่ โอ้โหแล้วดีเคอาร์ต้องเตะสาดขึ้นหน้ามาครับเกือบเหมือนกันกับดีเคอาร์ โอ้ลูกที่น่าจะได้ก็ไม่ ได้โอ้โหแล้วโซชาเพิ่งเปลี่ยนเมสันกินวูดลงมาในนาทีที่90บวกนี่นะ โอ้โห เลกุน่าโซชาครับ ฟอร์ซี่ดูจังหวะของทางด้าน ปารีสก่อน เรียบร้อยครับ3-0ครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปารีสแซงต์แชร์กแมง ถล่มคาโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับแต่มีประเด็นในการ ที่ปารีสได้จุดโทษเลยครับผมมันไม่สมควรที่จะเป็นจุดโทษและมันไม่มีความเป็นธรรมให้กับแมนยูไม่ยุติธรรมเอาสักเลยครับในจังหวะนี้ครับ โอ้ทำให้เกมนี้มันไหลและแมนยูก็เสียสมาธิกันทั้งหมดทั้งทีมเลย แต่วันนี้ต้องชมว่าปารีสก็มาดีด้วยแหละครับถ้าไม่ชมเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะ2ลูกแรกที่ได้มาก็ถือว่าประสานงานได้อย่างลงตัวจริงๆยังไงก็ตามนะอันนี้แค่เกมครับจำลองให้ดูเฉยๆอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับทีมไม่ใช่ดียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับบิ๊กแมตช์ประจำ นัดกลุ่ม H ปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังไงก็ตามอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยครับกดแชร์ลง Facebook กันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วคนใน Facebook จะได้ดูเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับนัดหน้าครับ See you.